สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราได้สั่งเป็น คลิปติดปลายแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ เราสั่งมาในเว็บของ Shopee นะครับ ในราคา สิบสอง บาทนะครับ เราใช้โค้ดส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาส่ง สิบ วันนะครับ เราสั่งวันที่ สิบเก้า นะครับ ของมาส่งวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับใช้เวลาส่ง สิบ วันนะครับ สำหรับประโยชน์นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ในส่วนของการควบคุมคันเร่งนะครับ สำหรับ ท่านสมาชิกสายทัวริงนะครับ ก็สามารถติด เจ้าคลิปตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยพักมือนะครับ พักมือจากคันเร่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องกำไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเรากำไว้ตลอดเนี่ยบางทีอาจจะเกิดความเมื่อยล้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดูนะครับ ครับ และสำหรับการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ เราสามารถง้างออกมาได้นะครับ ข้างในก็จะมีเป็น ลายนะครับ เพื่อการลื่นนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นลายนะครับ เป็นลายบ้างเพื่อการลื่นนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็ ง้างตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถง้างได้เลยนะครับ ก็ง้างแล้วก็ใส่รัดเข้าไปนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ แค่นี้ สำหรับตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับให้สูงต่ำได้นะครับ ปรับโดยการเลื่อนหมุนได้นะครับ หลังจากเราใส่แล้วนะครับ เราก็ลองขับดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ท่านที่เพิ่งใส่นะครับ ก็อาจจะไม่คุ้นชินนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเวลาเราบีบเบรกนะครับ ด้านล่างนี้มันก็จะขึ้นมาดันนะครับ มันก็อาจจะเกะกะ เกะกะมือด้านล่างได้นะครับ เราเราก็ต้องเราสามารถปรับนะครับ ให้มันต่ำลงมาได้นะครับ ตัวนี้ ปรับให้มัน ต่ำลงมา ตัวนี้มันก็จะนะครับ ไม่ไม่ไม่ติดขัดเวลาเราบีบเบรกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ประโยชน์นะครับ ที่ผมซื้อมาติดนะครับ เวลาเราขี่รถไปไกลๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกำคันเร่งตลอดนะครับกำเพื่อบิดคันเร่งตลอดนะครับ เราสามารถพักมือนะครับ วาง บนคลิปตัวนี้ได้เลยนะครับ พักมือนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็เวลาขี่ในเมืองนะครับ เราก็จะ กดตัวนี้ให้ลงมาต่ำหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้ติดขัดเวลาเราบีบเบรกนะครับ แต่สำหรับเวลาเราไป ออกข้างนอกไกลๆนะครับ เราก็จะยกตัวนี้ให้ขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ สามารถพักมือได้ง่ายนะครับ นะครับ ยกขึ้นมาให้สูงหน่อยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ กับราคา สิบสอง บาทนะครับ สิบสอง บาทสั่งจาก เว็บของ Shopee นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับ ก็สามารถ หามาติดตั้งได้นะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ การขับขี่ทางไกลๆนะครับ อันนี้ลองลองแล้วนะครับ ก็คุ้มค่ากับราคา สิบสอง บาทนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายตังค์นะครับ ซื้อมาลองติด ลองติดตั้งลองใช้งานกันดูนะครับ สำหรับลายนะครับ ก็จะมีที่เห็นดูในเว็บก็จะมีหลายลายนะครับ ก็จะมีลายที่เป็นเคปล่านะครับ ที่เป็นลายเคปล่าก็จะมีนะครับ แต่ว่าตัวนั้นมันไม่ได้ลดราคานะครับ ผมก็เลย เอาเป็นตัวดำด้านดีกว่านะครับ และสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง bpp channel ของเราได้นะครับ เพื่อท่านจะได้ ไม่พลาดนะครับ กรณี อัปโหลดคลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ